เสียเวลากับการประชุมไปมากมาย แต่งานกลับไม่คืบหน้า จะทำยังไงให้ทุกการประชุมของเราไม่เสียเวลาเปล่า มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ในการทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันของเรานะคะ หลายคนเนี่ยแทบจะเสียเวลากับการประชุมไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นระดับผู้บริหารระดับสูงๆนะคะ เรียกได้ว่าทั้งวันเนี่ยแทบจะมีแต่การประชุมเลยก็ว่าได้นะคะ มีผลสำรวจบอกเอาไว้ด้วยค่ะว่าคนกว่า 90% บอกว่าตัวเองเนี่ยเสียเวลาไปกับการประชุมมากถึง 40% ต่อวันเลยค่ะ และการประชุมเหล่านั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้นก็เลยจะมาแนะนำ 5 เทคนิคค่ะ ที่ช่วยให้การประชุมของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาเปล่าค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้เตรียมบรีฟของตัวเองให้พร้อมนะคะ เพราะว่า agenda ในการประชุมเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำนะคะ ว่าให้เราเนี่ยหาวิธีการในการถ่ายทอดเรื่องราวสำคัญ หรือว่าประเด็นสำคัญต่างๆ ในที่ประชุมนะคะ โดยอาจจะเป็นการคิด หรืออาจจะเป็นการเตรียมคำถามเพื่อขอคำแนะนำจากคนในที่ประชุม เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาในครั้งหน้านั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือให้แนะนำสิ่งที่ผู้เข้าร่วมประชุมต้องรู้ก่อนเริ่มประชุมค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ การประชุมเนี่ยมักจะเริ่มต้นด้วยการทักทายหรือว่าอัปเดตกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องอย่าลืมเลยนะคะ ว่าสิ่งที่ควรจะทำก่อนเริ่มประชุมเนี่ยก็คือการทบทวนสิ่งที่การประชุมครั้งล่าสุดได้มีมานะคะ ว่ามีสรุปอะไรบ้าง มีการบ้านอะไรที่เราได้ให้โจทย์กันไปไหมนะคะ เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเริ่มประชุมอันนี้นั่นเองค่ะ และเราก็ต้องอย่าลืมด้วยนะคะ ว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ไม่ได้เข้าฟังในการประชุมครั้งก่อนหน้าด้วย ดังนั้นการทบทวนการประชุมครั้งก่อนหน้าจึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนเริ่มประชุมมากๆเลยค่ะข้อที่3นะคะ ให้เราคั่นการประชุมที่ยาวนานด้วยการชื่นชมคนทำงานแบบสั้นๆค่ะ ในทุกๆโปรเจกต์การทำงานนะคะ จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดคนทำงาน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราประชุมนะคะ หากมีการพูดถึงโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมา แล้วมีคนทำงานโปรเจกต์นั้นนั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยเนี่ย เราก็ควรจะมีการเอ่ยถึงหรือว่าชื่นชมคนทำงานกลุ่มนั้น หรือว่าคนคนนั้นด้วยนะคะ เพราะการทำสิ่งนี้เนี่ยช่วยลดความตึงเครียดในการประชุมที่อาจจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลหรือว่าเนื้อหาต่างๆด้วยนะคะที่สำคัญเลยคือก็เป็นการสร้างกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนให้กับคนทำงานด้วยค่ะ ข้อที่4นะคะ ให้เรา on point กับการประชุมให้ได้มากที่สุดค่ะ หลายครั้งเราน่าจะเคยเจอนะคะ เวลาที่เราฟังเพื่อนหรือว่าทีม present เนี่ย จะมีบางครั้งที่เขาอาจจะหลุดโฟกัสหรือว่าออกนอกลู่นอกเรื่องไปในระหว่างทางนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถช่วยทีมแล้วก็เพื่อนคนนั้นได้เนี่ย ก็คือการยกมือถามคำถามให้บ่อยมากขึ้นนะคะ การที่เรายกมือแล้วก็ถามคำถามในเรื่องประเด็นนั้นบ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้ทีมนะคะ สามารถกลับมาตระหนักถึงประเด็นสำคัญ แล้วก็ความสำคัญในการประชุมครั้งนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ให้เรารักษาโมเมนตัมในการประชุมไว้ให้ได้ค่ะ การประชุมจะมีประสิทธิภาพไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนพูดที่เตรียมประเด็นมาครบนะคะ ไม่มีคนฟังที่ตั้งใจฟังตลอดการประชุม ไม่มีคนที่คอยจดประชุมที่เก็บประเด็นได้อย่างครบถ้วน ดังนั้นแล้วนะคะ การประชุมจะมีประสิทธิภาพได้เนี่ยก็ต้องมีทุกคนที่คอยร่วมมือร่วมแรงแล้วก็ร่วมใจกันไปนะคะ เหมือนกับทีมนักกีฬาเนาะที่ทุกคนเนี่ยต่างเข้าใจบทบาทแล้วก็หน้าที่ของตัวเอง แล้วก็สามารถ drive ทั้งหมดนี้เนี่ยไปจนจบเกมหรือว่าจบการประชุมได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเทคนิคการประชุมที่ต้นนำมาฝากทุกคนกันค่ะ ต่อไปก็หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับปรุงแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับการประชุมของตัวเองนะคะ เราจะได้ไม่ประชุมกันแบบเสียเวลาเปล่าอีกต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวดีๆในรายการ What's Trending ค่ะ ฝากทุกคนนะคะติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future 10 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ